คุณผู้ชมมาต่อกันที่ชุมชนทั่วไทยกันบ้างครับ วันนี้ครับจะพาลงใต้ไปที่จังหวัดปัตตานีครับที่นั่นมีทั้งแหล่งท่องเที่ยวตามธรรมชาติ และก็แหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามต่างๆครับแต่ว่าวันนี้จะพาไปดูแหล่งท่องเที่ยวใหม่ที่จังหวัดปัตตานีครับนั่นก็คือตลาดน้ำปัตตานีคุณผู้ชมครับบอกว่าเป็นตลาดน้ำแห่งใหม่ครับสร้างขึ้นเพื่อเยียวยาผลกระทบที่เกิดขึ้นจากเหตุการณ์ความไม่สงบในภาคใต้โดยเฉพาะผลกระทบทางด้านเศรษฐกิจครับติดตามครับกับคุณTICHILAพุทธสารพันธ์ครับ
ท่ามกลางสถานการณ์ความรุนแรงคุณผู้ชมรู้ไหมคะว่าที่จังหวัดปัตตานีก็มีตลาดน้ำนะคะ ซึ่งหน่วยงานด้านการท่องเที่ยวและทางจังหวัดปัตตานีนั้นได้จัดขึ้นเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจในภาพรวมค่ะ สายลมเย็นๆริมแม่น้ำปัตตานีวันนี้แตกต่างไปจากทุกวัน เพราะสองฝั่งริมแม่น้ำคลาคล่ำไปด้วยผู้คนที่มีใบหน้าเปื้อนยิ้ม ออกมาซื้อหาอาหารพื้นบ้านที่จำหน่ายในเรือหางยาว บางลำที่จำหน่ายอาหารรสชาติถูกปาก จะมีคนมาต่อแถวยาวจนต้องรอนานเกือบครึ่งชั่วโมง เป็นมนต์เสน่ห์ครั้งแรกของตลาดน้ำปัตตานี แหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ในพื้นที่ปลายด้ามขวาน ภูมิทัศน์ที่สวยงามของสะพานศักดิ์เสนีถูกประดับประดาไปด้วยร่มหลากสีสัน ปรุงแต่งให้แม่น้ำปัตตานียามนี้งดงามกว่าทุกวัน บางคนที่มาเดินเที่ยวก็ไม่พลาดที่จะถ่ายรูปตามซุ้มต่างๆ ซึ่งตกแต่งอย่างสวยงาม คลอเคล้าไปกับเสียงเพลงจากการแสดงดนตรีสดในเวทีใกล้ๆ ทำให้บางคนที่มาร่วมในงานเพลิดเพลินไปกับความสุขใจเล็กๆ ที่ถูกสร้างขึ้นท่ามกลางหมอกควันของความรุนแรง
ก็ดูสดใสครับ ถึงแม้ว่า สถานการณ์ในตอนนี้ ยังไม่ดีขึ้น แต่ทีนี้ก็ ผมเห็นประชาชนอย่างนี้ก็ อุ่นใจ
ตลาดน้ำปัตตานีเป็นการจับมือกันของกลุ่มนักธุรกิจรุ่นใหม่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่ใช้ชื่อว่ากลุ่ม PS1 เพื่อสร้างความสุขให้คนในพื้นที่ ได้ผ่อนคลายความเครียดจากสถานการณ์ความรุนแรง และเยียวยาผลกระทบทางด้านเศรษฐกิจจากเหตุการณ์ความไม่สงบ หลังจากเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเกิดเหตุระเบิด 4 จุดในเขตอำเภอเมือง ซึ่งส่วนใหญ่ล้วนเป็นเป้าหมายทางเศรษฐกิจ โดยหวังว่าตลาดน้ำแห่งนี้จะจุดประกายความหวังให้ผู้ประกอบการในพื้นที่
พยายามคิดกิจกรรมต่างๆ เพื่อจะให้ปัตตานีเนี่ยได้มีกิจกรรมที่เคลื่อนไหวนะคะ แล้วก็ดูว่ามันกระตุ้นเศรษฐกิจบ้านเมืองได้ค่อนข้างจะดี เพราะว่าที่เราเห็นบรรยากาศตอนนี้เนี่ยตั้งแต่บ่าย 2เป็นอย่างนี้มาตลอดเลยนะคะ นี่ก็6 โมงเย็นนะคะ ก็ยังแน่นขนาดกันอย่างนี้ตลอด
ตลาดน้ำปัตตานีจะจัดขึ้นทุกๆวันศุกร์และเสาร์สัปดาห์แรกของทุกเดือน บริเวณสะพานศักดิ์เสนี ซึ่งผู้เข้าร่วมงานสามารถพบกับการแสดงสินค้าพื้นบ้าน วัฒนธรรมพื้นถิ่นชายแดนใต้ และได้มีโอกาสชิมอาหารท้องถิ่นที่ขึ้นชื่อ ขณะเดียวกันก็ได้เรียนรู้พหุวัฒนธรรมของคนพื้นที่ปลายด้ามขวานที่ยังคงงดงาม แม้ในยามที่ยังมีเหตุรุนแรง
นั่นแหละครับเป็นบรรยากาศของความสุขของรอยยิ้มที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่จังหวัดปัตตานีครับสำหรับตลาดน้ำปัตตานีผู้ชมครับจะเปิดหรือว่าจัดขึ้นทุกวันศุกร์และวันเสาร์สัปดาห์แรกของทุกเดือนครับบริเวณสะพานศักดิ์เสนีอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีครับเป็นอีกสีสันหนึ่งของพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่นำมาฝากกันวันนี้ครับส่วนช่วง